สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของใครเนาะ หลังจากที่ลองเปิดไพ่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่จะอ่าน Energy วันนี้นะคะ เป็น Energy ของคนสองคนที่ อยู่ในช่วงของ เขาเรียกอะไร เป็นความสัมพันธ์ที่ความจริงมันปรากฏนะคะ มีการ เคลียร์ขอโทษ อะไรที่เคยปิดบังซ่อนเร้นทุกอย่างมันออกมาให้เห็นชัดเจน นะคะ ไม่มีคำว่าความลับอีกต่อไปอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มีมีคำอธิบาย มีความชัดเจน มีการ มองเห็นอะไรที่เคยเป็นความลับ ความลับก็ออกสู่ที่แจ้งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ใครทำอะไรไว้อ่ะ มันวนมาถึงจุดที่ต้องยอมรับ ยอมรับผลของการกระทำในอดีตอะไรเงี้ย แล้วก็ นั่นแหละ มันไม่มีความลับอีกต่อไปอ่ะนะคะ เป็นเป็น energy ประมาณนี้นะคะ energy ของตัวเขา โฟกัสไปที่เขาก่อนเนาะ energy ของเขาตอนนี้เนี่ย คือเขาค่อนข้าง ยุ่งในการ จัดเตรียม หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของงาน ยุ่งเรื่องงานบ้าน ยุ่งเรื่องการจัดการอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน เช่นวันนี้เขามีแผนจะทำอะไรเยอะมากเลย เขาก็ยุ่งมากๆ กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีคนโทรหาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น energy ของคนที่ยุ่งมากๆ ยุ่งแบบตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงเที่ยงคืนอะยุ่งตลอดเวลาเลยนะคะ เค้กไม่รู้ว่าทำไมตัวเขาถึงยุ่งขนาดนี้ แต่ตามไพ่อะคือเขายุ่ง รู้แค่ว่า ยุ่งกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว แล้วก็มีคนโทรหาตลอดเวลาแบบ busy man มากๆนะคะ ในขณะที่ energy ของของตัวคุณนะคะ ตัวคุณตอนนี้อยู่ในช่วงที่ อยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่ติดบ้าน อยู่เฉยๆไม่ได้ คุณอาจจะมีการเดินทางไป ต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด ไปเที่ยวคาเฟ่อะไรเงี้ย ไปมีการเดินทางอะค่ะ ตลอดเวลาเลย หรือตอนนี้ที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่อะ คุณกำลังเดินทางอยู่บนรถ อยู่บนรถเมล์ อยู่บนรถไฟฟ้า อยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง คราวนี้เนี่ย สิ่งที่เวลาที่ตัวเขามองมาที่คุณเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง คุณยังรักเขาอยู่ไหม ยังชอบเขาอยู่ไหม คุณเปลี่ยนไปหรือยัง คือเขาเดาความคิดความรู้สึกของคุณตอนเนี้ยที่มีต่อเขาไม่ออก เขารู้สึก เขารู้สึกว่าเวลาเขามองไปที่คุณ เขาเห็นคนที่ ที่ไม่รู้ว่ากำลังรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้อ่ะ อ่านเกมไม่ออก อ่านใจไม่ออก เดาไม่ได้เลย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่ มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาเดาคุณไม่ออกเลย อืม ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาที่คุณมองไปที่เขาเนี่ยนะคะ คุณเห็นแต่คนที่ยุ่งตลอดเวลาเลย บ้างาน สนแต่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องโปรโมชั่น เรื่องตำแหน่ง ไม่แคร์ใครเลย ไม่แคร์เรื่องของคนอื่นเลยนู่นนี่นั่น สนแต่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องตำแหน่ง ยุ่งตลอดเวลาเลย เป็นคนที่ busy มากๆในสายตาคุณ เออ เครู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะ คุณไปทำอะไรมา คือเคนั่งอ่านไพ่อยู่อย่างเงี้ย แล้วเครู้สึกอยากถอนหายใจอะ อืม คราวนี้เนี่ยนะคะ energy ของตัวเขา เวลาที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางมาก มันไม่ชัดเจน แล้วก็ตัวเขาอะไม่ได้จริงใจในความสัมพันธ์นี้ตั้งแต่แรก หรือใช้คำว่าไม่ได้จริงจังในความสัมพันธ์นี้ตั้งแต่แรก ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองก็ไม่ค่อยได้จะจริงจังมั้ง เขาคิดนะ เขาคิด เออ ไม่ได้จริงจังมั้ง ดังนั้นไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก มันอยู่ในที่ลับ อยู่ในที่มืด ไม่ได้อยู่ในที่แจ้ง ไม่ได้มีใครรู้ แล้วมันก็เปราะบางมาก อืม ในขณะที่ตัวคุณเวลาที่คุณมองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความจริงที่ไม่จริง มันเป็นความจริงที่ไม่จริงยังไง คือมันจริงเวลาที่คุณอยู่กับเขาสองต่อสอง เวลาที่เราคุยกันสองคน แต่เวลาเราออกมาสู่โลกของความจริง เวลาเราเดินออกไปนอกบ้านไปทำงานใดๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีคนรับรู้ด้วยว่าเฮ้ยไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอยู่จริง คิดออกปะ ดังนั้นเวลาที่คุณมองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันจริงนะ แต่มันไม่จริงอะ อย่างเงี้ยค่ะ อืม คราวนี้สิ่งที่ตัวเขารู้สึกว่าเขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ นั่นคือความ ขอแค่ขอใช้คำว่า สิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นเปลือกนอกที่ทุกคนคนอื่นน่ะอยากได้ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากได้เขา ความหมายคือไพ่เขาเป็น The Emperor นะคะใบเนี้ย เอ่อ ไพ่ The Emperor เนี่ยคือมีทั้งตำแหน่งชื่อเสียง มีออร่า มีราศี มีเงิน มีอะไรเงี้ย ทุกๆอย่างเลย ดังนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนกับที่นั่งข้างๆเขาอ่ะ ใครก็อยากนั่ง ดังนั้นเขาก็เลยมีความพราว มีความมั่นใจนิดนึงว่า สิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คนรอบตัวของคุณและเขาหรือคนอื่นๆน่ะต้องการ ประมาณนี้เลยนะ คิดหวังว่าคุณจะไม่งงนะ คราวนี้ในขณะที่ตัวคุณนะคะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือความซื่อสัตย์และมั่นคง การรักษาคำพูด ความหมายคือ เค้กแปลตรงๆเลยนะ คือเรากินในที่ลับ เราไม่เอาไปเปิดเผยในที่แจ้ง อืม เค้กหวังว่าหลายๆคนจะเข้าใจคำนี้ ประโยคนี้ ถ้าไม่เข้าใจลองเซิร์ช Google ดูว่าหมายความว่ายังไงนะคะ คือคุณเป็นคนที่นำความซื่อสัตย์เข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ อะไรที่เคยตกลงกันไว้ว่าจะรักษาคำพูด จะไม่บอกใครเป็นเรื่องของเราสองคนหรืออะไรเงี้ย คุณรัก- รักษาคำพูดคำสัญญาเหล่านี้ได้เป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ <sighs> ทำไมเค้กรู้สึกว่าตัวคุณรู้สึกเหนื่อยอะ คุณไปทำอะไรมา คือเค้กเค้กอ่านแล้วเค้กแบบ <sighs> อย่างเงี้ย อืม คุณน่าจะมี energy ธาตุน้ำในตัวเองสูงมากๆนะคะ เอ่อ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขารู้สึกว่ามันเป็น challenge หรือเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลย นั่นก็คือมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างศาสนา สถานะหรืออายุที่ต่างกัน ความคิดทัศนคติที่ต่างกันระหว่างคุณกับเขา ความต่างเหล่านี้หรือแม้กระทั่งความ ความต่างชาติต่างศาสนาหรือความแตกต่างเนี่ยค่ะ สถานะด้วยนะทางสังคมอะไรเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขากับคุณมันจะไปกันได้ยังไง มันจะไปกันรอดได้ยังไง เราจะฝ่าฟันอุปสรรคไอ้ความแตกต่างเหล่านี้ที่มันมีเยอะเหลือเกินเนี่ย มันจะผ่านไปได้ยังไง มันยากมากเลยสำหรับเขา รวมไปทั้ง รวม รวมไปถึง เอ่อ เรื่องของญาติผู้ใหญ่ด้วยว่าเขาจะเห็นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยาก นั่นคือการแปลกจัง นั่นคือการให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง ทำไมมันถึงเป็นประโยคนี้อ่ะ อันนี้ถ้าถ้าเกิดคุณฟังเรื่องนี้แล้วมันตรงคอมเมนต์บอกเค้กหน่อยนะว่าเรื่องมันเป็นมายังไง ทำไมมันถึงออกมาเป็นประโยคนี้ว่า มันยากจังเลยที่จะให้โอกาสเขา สิ่งที่มัน challenge สำหรับคุณตอนเนี้ยคือให้โอกาสเขาแล้ว ให้โอกาสเขาได้พิสูจน์อะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่ยากสำหรับคุณ หรือการเปิดใจกลับไปคุย ไปคุยกับใคร อืม เปิดใจกลับไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง มันยากมากสำหรับคุณ เป็น challenge เลยอ่ะ อืม สิ่งที่เขาอยากทำให้เกิดขึ้นมากที่สุดตอนนี้ นั่นก็คือการทำทุกอย่างให้คุณกลับมาเปิดใจให้เขาเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง แล้วตอนนี้เขาก็อยากทำทุกอย่างเลย อะไรที่ตามใจคุณได้ อะไรที่คุณเคยร้องขอ เคยอยากให้เขาชัดเจนนู่นนี่นั่น เขาพร้อมทำให้ทุกอย่างเลยในตอนนี้ ในขณะที่ตัวคุณ สิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้คือ คุณอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย แปลกไหม คุณ คุณรู้สึกว่าอยากให้วินาทีที่เราต้องพูดคุยอธิบายหรือว่าตกลงอะไรกัน อยากให้มันจบไปไวๆ ให้การแบบมีตติ้งหรือการพบเจอมันจบไปไวๆ แล้วคุณก็อยากจะเดินออกมา ไม่อยากคุยกับเขาต่อ ไม่อยากให้มันมีการสานต่อใดๆ เพราะว่าคุณน่ะยอมแพ้ไปนานแล้ว คุณหยุดนานแล้ว คุณ move on คุณอยู่ในที่ของคุณมานานแล้ว แล้วคุณก็ คุณเดินในทางของคุณมาสัก สักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เขามาพยายามตอนนี้มันทำให้คุณรู้สึก พอเถอะ พอเถอะ เราไม่อยากแข่งกับใครเรื่องเธออีกแล้ว พอเถอะ เราเหนื่อย ไม่น่าล่ะ ทำไมถึงถอนหายใจตั้งแต่ตอนแรกๆ เอ่อ ไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่แปดถ้วย เป็นไพ่ของการ move on ทั้งที่ยังรู้สึกดี เป็นการเดินออกมา เค้กขอสรุปสั้นๆเลยว่า ตอนนี้ต่อให้เขามาพยายามทำอะไรก็ตาม มันสายเกินไปแล้ว มันช้าเกินไปแล้ว ตัวคุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องการเขาอีกต่อไปอะ ไม่ต้องการเวลา ไม่ต้องการความรัก ไม่ต้องการอะไรเลยจากเขา คุณรู้สึกว่าคุณพอแล้วกับคนคนนี้ แล้วคุณก็เดินออกมา คนคนนี้เป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ เมษสิงห์ธนูนะคะ พฤษภกันมีนประมาณนี้นะคะ ฝั่งคุณน่ะ เค้กรู้สึกว่าคุณเต็มไปด้วย energy ของธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม ผลลัพธ์ประมาณนี้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรพยายามแค่ไหน เค้กรู้สึกว่าคุณจะอยู่บนโลกของความจริงอ่ะ แล้วคุณจะมองว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้ ต่อให้วันนี้เขาทำดี วันหน้าเขาก็จะยังมีนิสัยเดิมๆอยู่ แล้วเขาเปลี่ยนไม่ได้ ด้วยอีโก้ของเขา ด้วยนิสัยของเขาอ่ะ มันลึกๆแล้วคุณรู้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่ทำให้คุณมีความสุขในทุกวันนะคะ อยู่ด้วยแล้วมัน มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง มันอึดอัด แล้วคุณก็ต้องพยายามทำให้เขาแบบพึงพอใจอ่ะ ในหลายๆเรื่อง หลายครั้งคุณต้องตามใจเขา แล้วมันเหมือนกับเวลาที่คุณตามใจเขา คุณก็ละทิ้งความสุข ละทิ้งการเคารพตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ตามที่เคเห็นตามไพ่นะ ดังนั้นก็สรุปตามที่เคพูดไปเลยนะคะ คือมีคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มองว่าเป็นคุณนะคะ อาจจะเพราะว่าคุณเคยให้โอกาสเขามาแล้วก็ได้ ตอนนี้เขามาพยายามทำอะไรมันถึงไม่ work นะคะ เอ่อ เป็นกำลังใจให้ เพราะเครู้สึกว่าคุณเหนื่อยมาก พักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำ รักใครให้ดื่มน้ำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะคะ บางครั้งการได้นอนหลับ ชิลๆ สบายๆ สไลด์โทรศัพท์เล่นน่ะ มันก็อาจจะทำให้เราผ่อนคลายได้ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ อาบน้ำสระผมให้ตัวเองสบายตัวเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ